สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาสบายสวยๆคุณลูกค้าขาสนใจสั่งซื้อสบายเนาะวันนี้นะคะเหมือนคุณพี่นะณัฐวีการค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะสบายลายขอสีแดงสบายลายขอสีแดงสวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะใช้ดีใช้ง่ายใช้สบายนะคะ เป็นสบายสำเร็จรูป เป็นสบายสำเร็จรูปนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าคะที่นุ่มใส่อยู่นะ เลือกใช้นะคะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่สลับขีดผืนนี้สีม่วงใช่ไหมวันนี้ค่ะ สั่งตัดผ้าถุงนะ คุณลูกค้าขานุ่มก็จะตัดนะคะสบายนะคะ มาเข้าเซตกันแบบนี้เนาะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านนะชอบบอกว่าอยากได้ผ้าถุงนะคะ พร้อมสบายเลยอยากได้ผ้าถุงพร้อมสบายคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้านะสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ แต่วันนี้คุณพี่บอกว่ารับนะคะ เฉพาะสบายได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละสามร้อยเก้าสิบบาท ราคาชิ้นละสามร้อยเก้าสิบบาทสำหรับสบายสำเร็จรูปแบบนี้คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สั่งทำได้นะคะ คุณลูกค้าชอบสีไหนชอบลายอะไรนะคะ ผ้าที่เรามีอยู่ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้ คุณลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะ คุณลูกค้าคะราคานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท อยู่ที่ว่าเราจะนำผ้านะคะ รุ่นไหนแบบไหนมาจัดทำนะ คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยนะคะ ขออนุญาตใส่ให้ดูค่ะทำแบบนี้นะ วิธีการใส่คุณลูกค้าขาจับตรงนี้นะคะ จับนะคะแบบนี้ก่อนนะ ให้มุมแหลมนะคะ ชี้ไปบนฟ้าแบบนี้เลยนะ จากนั้นเอามาที่คล้องคอค่ะคล้องตรงคอของเรานะ นี่เลยโอเค เรียบร้อยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจากนั้นค่ะ คุณลูกค้าขาใช้มือขวานะคะ สอดขึ้นมานะคะ ดึงดึงลงไปก่อน ดึงลงไปก่อนนะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะ แล้วความยาวของสบายนะ คุณลูกค้าขาถ้าจะให้สวย เนี่ยให้เท่ากับความยาวของเสื้อตรงนี้ค่ะ ดึงระดับนะคะ ตรงลายผ้าตรงนี้ให้เท่ากับนะคะ ความยาวของเสื้อตัวนี้ค่ะ จากนั้นป้ายมาแบบนี้เห็นไหมโอเค ให้แหลมๆชี้ลงไปข้างล่างทีนี้ อ่านี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เราก็ป้ายมาแบบนี้นะ คุณลูกค้านะคะจะป้ายซ้ายป้ายขวาเลือกเลือกป้ายได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าจะป้ายซ้ายหรือว่าป้ายขวาป้ายได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าขาจากนั้นนะคะ เรานะก็นำเข็มกัดดอกไม้นะ เข็มกัดไข่มุกนะคะ เข็มกัดเพชรของเรานะคะ มาติดได้เลยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ใส่สบายมากๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสบายสวยๆแบบนี้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะผืนนี้ลายขอสีแดงผืนนี้ลายขอสีแดงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ณัฐวีการนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ โทรมานะที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เนาะโทรมาสั่งซื้อสินค้านะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงนะคะลายขอวันนี้นะคะ เรามีเลือกเพิ่มเติมเนาะมีให้เลือกเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ จะเป็นสีฟ้าราชินีก็สวย สีฟ้าราชินีก็สวยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ สั่งซื้อเฉพาะสบายเนาะสามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า อยากได้ทั้งผ้าถุงทั้งสบายเลย อยากได้ผ้าถุงทั้งทั้งผ้าถุงทั้งสบายคุณลูกค้าค่ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ละกันเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดผ้าถุง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนาะขึ้นไปคุณลูกค้าขาผ้าถุงที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปเดี๋ยวนุ่มแถมให้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาบอกว่าอยากได้สบายด้วยคุณลูกค้าขาเราก็จะแบ่งผ้าทางด้านในเนี้ยแหละค่ะคุณลูกค้าขาไปทำสบายเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งชิ้นคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะแต่ต้องไม่ใช่ผ้าถุงที่เป็นผ้าถุงป้ายปิดนะแต่ต้องไม่ใช่ผ้าถุงที่เป็นป้ายปิดนะคุณลูกค้าขาเพราะว่าถ้าเป็นผ้าถุงป้ายเปิดอย่างเงี้ยผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะหรือว่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบเนี้ยสามารถทำทำสามารถเราเราสามารถแบ่งผ้ามาทำสบายให้กับคุณลูกค้าได้นะคะคุณลูกค้านะยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะถ้านะคะผ้าถุงนะคะที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปแล้วคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สบายด้วยเราก็จะแบ่งผ้านะคะในส่วนของผ้าถุงนี่แหละค่ะของคุณลูกค้าเองนะจะนำไปทำสบายเพิ่มเติมให้โอเคนะคะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อเฉพาะสบายก็สามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทอยากได้ลายไหนอยากได้สีอะไรก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะลายขอก็จะมีเพิ่มเติมนะคะในส่วนของสีฟ้านะคะจะเป็นสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะยังไม่หมดค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยนะคะลายลิซ่าลายใหม่ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่คุณลูกค้าขาเราก็จัดทำเป็นสบายด้วยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะนุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะคุณลูกค้านะอันนี้จะเป็นของคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าคุณพี่ณัฐวีการค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะนี่ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายลิซ่าผ้าไทยลายลิซ่าผืนนี้สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ผืนนี้สามร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าขาสบายสำเร็จรูปใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อได้เลยสามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจ้าเป็นไงคะสวยไหมนี่เลยคุณลูกค้าขานี่เลยนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะติดเข็มกลัดสวยๆได้เลยสามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะเป็นไงคะสวยไหมสวยงามเลยคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดทำขึ้นมาเองนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยจะทำเป็นทีมนะเราก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะชอบผ้าลายไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่าอยากดูอยากชมนะคะรูปเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมค่ะเดี๋ยวทางร้านนะคะก็จะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้เลือกผ้าแล้วสั่งทำนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านน่ะใส่ชุดเป็นสีพื้นนะใส่ชุดเป็นสีพื้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าผ้าถุงแบบเนี้ยใส่เป็นสีพื้นใช่ไหมแล้วอยากได้สบายไปใส่เนาะคุณลูกค้าคะยินดีค่ะให้ทางร้านของเราทำให้นะ จะตัดผืนหนึ่งนะคะจะตัดท่านเดียวนะคะแต่ต้องใช้ระยะเวลานะคะประมาณเจ็ดวันนะคุณลูกค้าขาแต่ถ้ามีอยู่แล้วเราจะบอกว่าพร้อมส่งเลยนะคะอย่างเช่นคุณพี่โทรมาถามเมื่อคืนเนาะเมื่อวานเนาะบอกว่ามีไหมและขอสีแดงมีค่ะบอกก็เลยว่ามีเพราะว่าเราตัดไว้แล้วนะคะคุณลูกค้าก็จะพร้อมส่งเลยนะคะคุณลูกค้านะ แต่ถ้าสีฟ้าผืนนี้ก็พร้อมส่งเหมือนกัน น่ารักมากๆนะคะ คุณลูกค้าคะได้โจทย์ได้ธีมสีอะไรมาแบบว่าเราใส่ชุดพื้นใช่ไหมเราใส่ชุดสีพื้นแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้นะ สีแดงไหมสีแดงสวยๆสีแดงลายแพรวาจ้ะพี่ สีแดงลายแพรวาค่ะ สวยมากเลย สีแดงลายแพรวานะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะสามร้อยเก้าสิบบาทจ้าสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกค่ะ ถ้าเป็นลายแพรวาจะเป็นผ้าทอยกดอกนะ ผ้าทอยกดอกค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องค่ะ ผืนนี้สีแดงค่ะ สวยไหม ผืนนี้สีแดงสวยไหมจ๊ะ ถ้าชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สวยค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาท ตัดผ้าถุงด้วย ถ้าตัดผ้าถุงด้วยรุ่นนี้นะคะ ผ้าถ้าเป็นผ้าไทยลายแพรวาจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ สีขาวสีดำก็มีนะคะ สีขาวสีดำนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ สีขาวสีดำเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะนำมาตัดเสื้อนะ สีขาวค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าค่ะ ขนาดพอดีใส่ แต่ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าอยากได้แบบยาวสองเมตร อะไรประมาณนี้ต้องสี่ร้อยเก้าสิบนะ เราต้องตัดทำใหม่นะคะ เราต้องตัดใหม่นะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ความยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงสองร้อยนะ ไม่ถึงสองร้อยเซนติเมตรนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ความยาวสองร้อยเซนติเมตร เราต้องตัดให้ใหม่ค่ะ ราคาอยู่ที่ผืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ ถ้าเป็นรุ่นนั้นนะคะ งานสั่งตัดพิเศษค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสบายมาตรฐานนะคะ ความยาวนะคะ ของสบายจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ผืนนี้เป็นสบายผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีขาวโอโมค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะ จัดทำมาให้เพิ่มเติมอีกสิบผืนนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะซื้อใช้เองหรือว่าจะซื้อนะคะนำไปถวายแม่ออกถวายแม่ชี คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สีดำเราก็ทำนะ สีดำก็มีนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งทำสีดำก็มีนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งทำด้วย ได้เลยจ้า ชอบเฉดสีไหน หรือว่าอยากเลือกผ้านะ อยากเลือกผ้าแล้วสั่งทำคุณลูกค้าคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านทำให้ค่ะ เดี๋ยวทางร้านจัดทำให้ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าเป็นผ้าไหมนะคะ จะเป็นผ้าไหมรุ่นเดียวกับที่นุ่มนำมาตัดเสื้อนะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะ สวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ อยู่ในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด คุณลูกค้าคะแวะมาดูแวะมาช็อปผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ คุณลูกค้าคะเรามีให้ชมให้ช็อปเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้านะเข้าดูเข้าชมนะคะ รีวิวสินค้าที่มีให้ดูให้ชมมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิว คุณลูกค้าขามีรีวิวสินค้าให้ดูให้ชมมากกว่า หนึ่งหมื่น รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ในวันนี้คุณลูกค้าขานุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ณัฐวีการค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดพิษณุโลกขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะจ๊ะพิษณุโลกก็ประมาณสองวันค่ะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมก็อ่ายังยังเร็วนะวันอาทิตย์ช้าหน่อยก็วันจันทร์ประมาณนี้ค่ะ สองถึงสาม วันถึงเลยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะกับงานผ้าไทยอีกหนึ่งรูปแบบคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยที่สามารถใส่ได้จริงไปใส่ใส่ไปทำงานก็ได้สวมใส่งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานบุญใดๆก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆชอบเฉดสีไหนอะไรยังไงสามารถโทรมาพูดคุยสอบถามได้คุณลูกค้าคะรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะกดติดตามใช่ไหมคุณลูกค้าคะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากนะคะมอบให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนรอดูรอชมได้เลยค่ะ